เราจะช่วยก็ไม่ได้เพราะว่าผมนี้ก็ไม่ค่อยมีแรงจึงต้องมายืนขาแข็งไม่รู้จะทำยังไงหัวเขาเมียเขาเราไม่อยากยุ่งขนาดผมยังสะดุ้งเมื่อผมเห็นไม้
วันนี้ทีหลังมึงต้องไม่ได้ซับเพราะมึงเอาความลับกูมาขยาย แต่ทวงหนี้ด้วยทวงหนี้ด้วย
เอางี้สิ
นะ
ลำตัดเนี่ยเป็นเพลงพื้นบ้านมันต้องมีหลายๆอย่าง
ใช่
ลำตัดอีเซลเพลงถอยเพลงเรือเพลงเกี่ยวข้าวเพลงพวงมาลัย
เดี๋ยวข้าว เป็นพวงมาลัย
ได้ไหม
ที่พูดได้ทั้งหมด
ได้หมดเลย
อ่าแต่ได้อย่างนั้นนิดอย่างนั้นนิดอย่างนั้นนิด
ร้องเลย ลูกป๋าก็ต้องได้หมด
ได้ได้หมดเลย
ต้องได้เยอะต้องได้เยอะเพลงพวงมาลัยได้ป่ะ
แต่อย่างนั้น ได้
อ่ะไหนลอง
แต่นิดนึง
ไม่ต้องลิ้นอะต้องมากต้องมาก
เอาจริงๆนะ
ขึ้นชื่อลูกป๋าต้องได้
ทำเสียชื่อพ่อไง
เอาลองดู
ช่วยช่วยกันนะ
ลองดูลองดู
ดอกจำปีสีจำปา พัดนานวลนวล ยามเย็นยามเย็นยียวนมาชวนกันเล่นมาลายเอ่ย เออเอ่ยลอยมาตอนนี้จะว่าเพลงพวงมาลัย
เออลอยมาตอนนี้จะว่าเพลงพวงมาลัยเพลงพวงมาลัยมันก็ต้องโดน
เราสามสี่คนช่วยกันได้ไหม
งั้นฉันขึ้นต้นพี่ต้อยเป็นคนต่อ
เอออย่างนั้นก็มึงวางใจ
แกร้องนอกเรื่องเนี่ยมันจะเปลืองเวลา
ท่านที่มาก็จะว่าได้
วันนี้มีลำตัดลุงหวังเตะ
ไอ้ช่วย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 มันช่วย ช่วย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 กัน
ฉันฉันก็ได้ฉันก็ได้ฉันก็ได้ฉันได้ฉันช่วยได้
นะ
วันนี้มีลำตัดลุงหวังเตะ
ถ้าเล่นเละเทะเชิญเขาเตะได้ ช่วยดีด้วยช่วยเขาเลย มันหมั่นไส้นะหมั่นไส้
ลองเละมันยากเพราะเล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 ะเตะส่งเลย
อย่างแม่สีนวลก็ร้องได้เอาไม่เตะแม่สีนวลก็จะเตะพวกฉันนี่เลย
อะไรขอโทษขอโทษขอโทษเอามามา
วันนี้มีลำตัดลุงหวังเตะ
หากว่าเล่นเละเทะขอตะเบะให้ ตะเบะกันนะ
ใช่ใช่ขอโทษขอโทษ
เออ
หันมาชมผู้หญิงกันจะดีกว่า
เอออย่างว่าเราก็สนใจ
โน่นคนที่หนึ่งเขาชื่อแม่หวานเย็นโน่นนั่งอยู่โน่น
เขาเป็นลำตัดที่ไหน
เขาเป็นลำตัดสระบุรี
คนนี้มันปากร้าย มันว่าเรา
ดูหน้าแชลมดูแก้มก็ขาว
หน้าไม่ยาวแต่หน้าใหญ่
มองดูหน้ายังใหญ่ขนาดนี้
เราจะมองดูจะใหญ่ขนาดไหน หักคอเราจะมอง
เออคำที่ป๋าบอก
ถ้าจะมองดูให้ดีจะขนาดไหนเนี่ยหักคอไว้
อ๋อหักคอว่ายังไม่ลง
ไม่ลอยหรอก
มองดูหน้ายังใหญ่ขนาดนี้
สวยดีเราก็ชอบใจ
คนที่สองก็ชื่อแม่มาเรียม
โอ้ คนนี้คนสองนี่
โน่นนางเอกที่สองชื่อว่ามาเรียม
ยอดเยี่ยม ถูกใจ
นี่แหละหลานสาวของแม่ประยูน
พระเจ้าประคุณหน้าลูกไข่
โอ้โหยกย่องเลย
เอานี่เขาหน้าผู้หญิงก็หน้าหน้าลูกไข่อย่างลุงก็เรียกว่าหน้าลูกไข่เหมือนกัน
ผมเนี่ยนะ
เออ
ไข่ไก่
ไม่ใช่
ไข่เป็ด
ไม่ใช่
ไข่ห่าน
ไม่ใช่
แล้วไข่อะไรเล่า
ไข่เหี้ยไงไข่ไข่น้ำตาโรยหน้ามันไส้ถั่วไง
เขาเรียกไข่หงส์
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไรเออ
เฮ้ย ที่จริง
ไม่น่า
โบราณ
เรียน
โบราณเขาเรียกไข่อย่างนี้ไข่เยื่อจริงๆแต่มันลูกใหญ่
มีน้ำปลาโรยหน้าแป้งน้ำตาลเนี่ยมีไส้ถั่ว
อยู่ลาดหลุมแก้วเหมือนกันเรียกไข่พวกแค่เปลี่ยนไปเปลี่ยนเองนะ
นะ
นี่แหละหลานสาวของแม่ประยูน
พระเจ้าประคุณหน้าลูกไข่
คนที่สามก็ชื่อแม่ดวงเดือน
โอ้ยนุ่ม งามกว่าเพื่อนไว้สิวิไล
เรียนยังไงวะ
ว่ะ
รับยังไง
ไม่ผมคนตกเลข
เป็นลำตัดตัวต่างวง
มึงที่มึงรั่วเหรอ
จะเข้าใช่ โน่นคน คนริมนู้นอาจารย์พัชรี คนโน้นอาจารย์พัชรี
คนนี้ไว้หน้าอกใหญ่
สายมองหน้าสิ
มันเห็นชัดจุดเด่นตรงไหนจุดเด่นตรงไหนเขาไม่รู้จุดเด่นตรงไหนอ่ะ
ไปไปค่ะ
เป็นครูสอนอยู่ที่คลองสิบสาม้
โอ งามจะนี่กระไร
มองดูหน้าอกของเธอชักอวบอัน
มันอัศจรรย์ในหัวใจ
มองดูหน้าอกของเธอมันหายห่วง
โอ้ยแม่พวงพวงพวงมาลัย
มองดูหน้าอกยังใหญ่ขนาดนี้
มองดูหน้าอกยังขนาดนี้เราจะมองดูจะขนาดไหน
แกอย่าวนเนี่ย
มึงอะวนมึงอะวนอย่านะหันหน้าสนุกเราอย่าวนอย่าวน
เอาแต่เถียงกันนะ
นี่หัวหน้าใหญ่เขาชื่อแม่สีนวล
ไม่ผอมไม่อ้วนแต่จะอุ้ยอ้าย
ชักอุ้ยอ้ายชักอืดอาด
ดูยืดยาดนี่เขาก็เป็นคุณยาย
ดูผมดูเผ้าของเธอช่างสวยหรู
คือโอ้โหผมเหมือนไฟไหม้ แรง
แดงมะเร็ง
ดูผมดูเผ้าของเธอช่างสวยหรู
คือโอ้โหผมเหมือนไฟไหม้
ผมสีนวลเธอมันหยิกไปหน่อย
หยิกหยอกหย่อยเส้นไม่ใหญ่
ไปได้ก็ได้
มึงคิดว่าฉันกูไปได้แล้วกัน
แน่นะ
เอาสิเอาสิเอา
ผมสีนวลเธอมันหยิกไปหน่อย
หยิกหยอกหย่อยเส้นไม่ใหญ่
ดูรูปดูร่างเธอช่างสวยเสด็จ
แต่จะพ ไปโน่นน่ะ ไปภูเก็ตไปที่ภาคใต้ ไปใต้ไปทะเลอะไรนั่นน่ะ
เราไปเที่ยวภาคใต้ไปที่ภูเก็ต
แล้วกลับมาร้อยเอ็ดนะมาเยี่ยมพี่อ้าย
เราไปเยี่ยมพี่อายกันที่ร้อยเอ็ด
กูจะอุดรไม่ไปบ้างไง
แล้วคุณแล้วไปได้ไง
ซ้ำกันไอ้ซ้ำนี่
เอานะฉันขึ้นแกต่อแล้วกัน
สู้มันสู้มัน
เราไปเยี่ยมพี่อายกันที่ร้อยเอ็ด
กลับมาที่เพชรบุรีตัดใหม่
ไปดูซากแก๊สระเบิดกันที่แถวเพชร
โอ้ยมึงลดเรื่องเสียวไส้ แค่ระเบิดดูทำไมหวัดเสียว
แล้ว
เอา
งั้นพี่ต่อยจะไปทำไมที่แถวเพชร
ลงไป กูยังไม่หยุดเลย
เอาน่ะ พี่ต่อยจะไปทำไมที่แถวเพชร
เราจะไปซื้อเป็ดก็จะไปซื้อไก่
บอกจะไปซื้อไก่แล้วทำไมซื้อเป็ด
แล้วกูจะซื้ออะไรอย่างป้าเหรอ
แล้วคุยจะไปได้ไงล่ะ
อย่าซ้ำมันดิซ้ำมันไปยังไงล่ะ
ให้ดีหน่อยดิ
ได้มาประสบมาพบพระ นึกรักเธออยู่ในใจ ความรักของพี่มันทุกข์กลุ่น
อยากได้แม่คุณเข้ามาสนใจ
พี่อยากใกล้ชิดอยากสนิทกับเจ้า
พี่อยากจะเข้าไปนั่งใกล้
ถึงเธอจะถีบพี่ต่อยไม่ถือ
ๆอ้าวรู้อะไรกูไม่ถือ
ถีบเท้านิ่ม
เหรอ
เช้ามาผมโดนแล้วปึ๊กหนึ่งดอก ตามเธอจะถีบ
คุยคุยไม่คุยทำไม่คุยไอ้ยากูว่าสองหนสองทีมึงยังไม่คุยเลย
ถึงเธอ ถึงเธอจะถีบพี่ต่อยไม่ถือ
ขอจับมือสักหน่อยได้ไหม
ขอให้พี่ได้แต่อ่าง
ก็คุยกันบ้างจะเป็นไรไป
ยามหนาวพี่จะเฝ้ากอดนอน
ยามร้อนจะพัดให้
ถ้าหากแมวเมื่อยเมื่อยอ่อน
ถ้าหากแมวนอนก็จะนวดให้
มีมงมีแมวซะด้วย
มึงแมวกูแมวตามมึงอะ
เพราะพี่ต่อยแกเป็นคนขยัน
งานการนี้เอาใจใส่กลางคืนกลางวันขยันไม่ยอมเข้ามุ้งจับตอกที่หลาวหวาย
เห็นเลย
ใส่แว่น
ลูกแมวขยันพี่ต่อยขยัน
อยู่ด้วยกันคงจะรวยกัน
ว่าตื่นนอนที่ตอนสว่าง
จะล้างหน้าให้
แต่เวลาลูกแมวไปอาบน้ำ
พี่ต่อยจะตามไปที่หัวบันได
ลูกแมวอาบน้ำพี่ต่อยฟอกสบู่
ถูถูทั่วร่างกาย
แล้วถูตรงโน้นแล้วก็ถูตรงนี้
ถูตรงที่ไอ้ชิบหาย ไปยังไงไม่ได้ ขึ้นดีๆเลย
ต่างคนเราก็ต่างถู
มึงไม่รู้ดีเลย
จะลงละต่างคนเราก็ต่างถู
หมดสบู่ไปมากมาย
ให้มันห่วงเรื่องพวงมาลัย
พอไปถือพ เกี่ยวไหมลำดับไม่เกี่ยว
เอาเกี้ยวสิลำตัดโบราณต้องเกี่ยวมันจะมีทางว่ากัน
ต้องเกี่ยวกันมันมีไหมมันมีเกี่ยว
เกี่ยวเลยครับ
เอาเกี้ยว ยังยังเอาเมื่อกี้เป็นพวงมาลัยแต่นี่เป็นเนื้อลำตัดมันต้องเกี่ยวกันบ้างใช่
แค่เปลือก ด้วยลำตัดไม่มีปล้างมีปล้างสูงมี
โอ้ยมาลิเกลิเก
เออไม่มี
ไหนลองเนี่ยไอ้หนู
ยาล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 า เฮฮาไม่น่าจะดู ช่อมาไฟ ใบมาฟอสนอจริงเนาะแม่ช่อเรนู
ว่ายกมือป้องมองไปผู้หญิงที่ไหนกันนอนี่
มาเจอกันเขาวันนี้สวัสดีจ้ะหนูหนู
อ๋อดูตากลมผมสั้นอ้วนสมันจุกอก
ดูหน้าตาตลกตลกมันอย่างกับนกมีหู
แม่แม่มาเรียมเธอยิ้มเก๋รูปเธอเท่เข้าท่า
ฉันรู้สึกนึกอิจฉาดูในตาเธอเจ้าชู้
ว่าดูในตาเธอเจ้าชู้
ว่าชื่อลูกแมวใช่ไหมนางแม่รูปร่างเธอสวยสม
ดูคิ้ว
ชื่อสีนวลใช่ไหมนางแม่รูปร่างเธอสวยสม
ดูคิ้วก็ต่อคอก็กลมมันอย่างขนมถ้วยฟู
แม่คนโน้นสิยียวนเนี่ยคนนี้สีชมพูเนี่ยหัวหน้าแม่คนนี้สิยียวนชื่อสีนวลหรือเนื้อเย็น
หมาดูนี่ผมนี่แข็งมันขนแม่นหนักก็รู้ว่าคงเหม็นน่าดู
ยาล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 าต้องแก้ ลำตัดกระทั่งลูกคู่ก็ต้องแก้กัน ยาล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 า เฮฮาไม่น่าจะดู ชอบมากอกดอกกระดังงาฟังลำคำว่าเหมือนถูกป้าด้วยตะปู สวัสดีเจ้าบัวแกฉันขอแกอีกสักครั้งฉันทนฝืนยืนฟังแม้มันช่างร้อนหูมีติมีชมคารมร้ายคมคายไม่ตะครัวติคนอื่นเขาว่าชั่วตัวของตัวนะไม่ดูพ่อพระเอกก็น่าลายมองคล้ายๆของจริงเฉยๆไว้ก่อนเขาค้อนติงอยู่นิ่งๆเถอะไอ้หนูอยู่ เฉยๆซะเบยกว่าเองก็น่าจะรู้ดีเองเคยแย่แพ้พี่น้อยคืนนี้จะในวันนี้จะฮึดสู้คือสู้ไปก็ไร้ผลเพราะเองมันคนละอันดับขนาดหวังเต๊ะผู้กำกับไม่ยังขยับเสียอยู่
เมื่อระวังท่านจากไปแต่ว่าลูกชายมันยังอยู่
ขนาดหวังเต๊ะผู้กำกับไม่ยังขยับเสียอยู่ขนาดเจ้าหน้าใจจอยยังจิ๊บจ้อยควรเข้าใจน้อยจะมาหาสู้กับจิ๊บใหญ่ไม่กลัวตายหรือไอ้หนูเจ้าน้องชายนายรุ่งนี้หนาน้องยาที่เธอมาว่าพี่ไว้หลานยาที่เธอมาว่าปาไว้ไม่โกรธหรอกจะบอกให้มันไม่สบายรูหูมาติไอ้โน่นติไอ้นี่ติว่าพวกพี่นี่อวบอันว่ายอดจมูกเป็นมันเหมือนยักษ์พันแม่หมูถึงเป็นหมูก็หมูป่านะเว้ยไอ้ลุงหลานฉันเป็นหมูสตรีสีประจันถึงเขี้ยวสั้นก็ใจสู้ข้อที่สองร้องว่าน้อยไอ้เจ้าต่อนี่ไม่ใช่เล่นเขาบอกว่าผมฉันแข็งมันขนเหม็นน่ากลัวคงเหม็นน่าดูเรื่องนี้ไม่จำเป็นเรื่องผมเหม็นหรือผมหอมไม่อยากจะดมอยากจะดมก็เดินอ้อมมาสิไอ้หนูเดินอ้อมเข้ามาข้างหลังชวนต่อยยืนข้างๆเข้ามาด้วยจะมาดมหรือจะมาไหว้ใกล้ๆผมมวยเป็นการช่วยเชิดชูเมื่ออยากจะดมอยากจะดมว่าผมจะหอมหรือจะเหม็นอ้อดมไม่ได้หรอกไอ้เวนมึงไม่ได้เป็นผัวกู เอางี้ เอาเป็นเพลงพื้นบ้านมาเพลงฉ่อยได้ไหม
กำลังดังเลยตอนนี้
อ๋อเพลงฉ่อยไม่เอาไม่เกี่ยวกับเราเอาของเรา
เอาของเราเนอะ
เอาของเราต่อยได้ไหมไอ้ตีได้ไหม
มันใช่ที่แต่มันคนเสียงดีเกินเกิน
อะไรได้บ้าง มา
โอ้ยมันมาสูงอย่างนี้
<laughs> ก็ตัวเขาสูงอ่ะ
อ่ะ
ผมนะ
นะ
ช้าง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  เออ ให้แม่แหวกมานี่โผล่หน้ามาแล้วก็ออกมาว่ากับพี่เสียไวไวนี่พวกผู้ชายมาเกริ่นจะสอเพราะพริ้งก็ฟังฟังเหมือนเนื้อริง เลไรพี่ก็มอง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 ดูนวลน้องมองไปข้างในผู้ชายเกริ่นข้างนอกออกมาเสียทีไม่อย่ามานั่งคลำเวทีอยู่ทำไม
เอชาเอชา
ชายเกินข้างนอกออกมาเสียทีไม่อย่ามัวรำลีละละวรำไร ว่าสวยจริงหนอหล่อก็จ หนามองดูหน้าตาก็น่ารักใครแม่น่ารักน่าชมแม่น่านิยมยิ่งแม่งามเฉิดเพลิดพริ้งผ่องน้ำไผ่ดูบุคลิกไม่เลวแม่ช่วงเอวช่วงอกผิวดำผมดกก็ลงมาปกไหลแม่ก็งาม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 อยากจะขอท้าทามอยากจะถามไทยมีผัวแล้วหรือยัง
อะไรเรามาถามหนูมีผัว
โอ้ย
พูดไม่พอเลย
เขาก็โบราณก็แบบนี้ถามมีผัวยัง
ก็จริงของต่อยเขาโบราณเนี่ยถามเฮ้ยรู้ไอ้มีผัวหรือยัง
เอาแบบเก่าไหม
แต่สมัยใหม่รุ่นใหม่นี้ก็ยกย่องเขาหน่อยนึงอย่าถามสาวๆเนี่ยถามเขาว่ามีแฟนหรือยังอย่าไปถามมีผัวมันไม่ดูไม่ฟังไม่น่าดูไม่น่าฟัง ถ้าจะถามผัวอย่าไปถามเด็กถามพี่
อ๋อถามผัวถามพี่
จ้า
มีผัวแล้วหรือยังห้าคนเดียวเหรอ
มีผัวอย่างที่ยกมาก็ห้าเลย
ต้องสายด้วย
ไม่มี
โอ้
อ๋อ
ไม่ทอนมาหมด
ขอโทษ
ลุงหวังบอกมือเป็นสื่อคำพูด ต้องสายด้วย
ขอโทษขอโทษ
มีผัวแล้วหรือยัง นับไม่ถ้วนเลยนะ มือเป็นสื่อคำพูดเลย
มือเป็นสื่อคำพูด
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่มี
มีผัวแล้วหรือยังหรือกำลังเป็นสาวบอกให้รู้เรื่องราวหน่อยนะเป็นไร อยากจะได้เป็นคู่อยากจะไปสู่ขอจะต้องการเรือนหอฉันก็จะปลูกให้เอาเรือนหอสักกี่ห้องเงินทองที่ช่างฉันเป็นคนมั่งคั่งแต่ฉันไม่บอกใครฉันเป็นลูกกับตาหลานก็ตาแม่ว่าเงินทองเยอะแยะ ผมไปมีเงินเป็นปึกนะให้แม่นึกเอาไม่เชื่อมาคลำกระเป๋าดูก็ได้
พี่มาธุระกันที่ตรงนี้จะไม่เลยไปที่ ตรงไหนพี่เอารักมาเกยแล้วพี่เอาเคยมาฝากไม่เชื่อเรื่องยุ่งยากคนไม่ต้องห่วงใย พี่จะลองท้าทามถามดูสักทีว่ารับสมัครสามีกันบ้างไหม
เอชา เอชา ชาชาชา
ว่าพี่มาท้าบทามถามดูสักทีว่ารับสมัครสามี กันบ้างไหมให้พอคุณมาพำนัก
ปอง
ให้
ปอง
นะ
กระทู้ กระหนุน
กระทู้ ไม่กระทู้จังหวะนะ
เออหนูล่ะ
โบราณ
อย่าอย่าไปเถียงเขาคุณตามพ่อเขา
กระทุ้งจังหวะ
เออบอกว่านี่แหละเพราะกระทุ้งจังหวะต่อยเอ้ย กระทุ้งจังหวะนะใช่เวลาผู้หญิงร้องต้องกระทุ้งจังหวะแต่ว่าเด็กใหม่อย่าไปกระทุ้งมันเดี๋ยวมันพลาดจังหวะถ้าจะกระทุ้งนะเวลาฉันจะร้องนี่กระทุ้งล่วงหน้าไปเลย
อ๋อ จังหวะ
ไม่ รอเลยเหรอ
ผมมีจังหวะไม่ต้องไป
ให้นำไปเลยใช่ไหม
เดี๋ยวฉันเข้ากันเอง
โอ้โห อร่อยไหม
ผมมีจังหวะ
พอจังหวะแม่นแต่แม่นให้ลูกกระป๋ามาตั้งห้าสิบเอ็ดปีอะ
เออ
อย่ามากระทุ้งฉันนะ เละเชียร์เพราะฉันไม่มีจังหวะ ฉันคนจังหวะ
ต่อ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 เอ้ยพี่มาทาบทามถามดูสักทีว่ารับสมัครสามี กันบ้างไหมให้พอขึ้นมาพำนักอย่าได้ชักช้า ว่าเชิญสิขาไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องกลัวหรอกหนอพ่อฉันไม่อยู่ฉันจะบอกให้รู้เขาออกไปทำไรฉันอยู่บ้านอยู่ช่องอยู่กับน้องสาวทำสำรับกับข้าวเอามาเตรียมไว้เธอเป็นแขกของคุณพ่อใช่ไหมหนอนี่ว่าเร็วเร็วเข้าสิอย่ามัวรำไรว่าเร็วเร็วเข้าสิอย่ามัวรีรออย่ามามัวยืนคอที่กระได
เร็วเร็วเข้าทีก็อย่ามัวรีรอก็อย่าไปมัวยืนออที่นักบันได
อะไร โบราณ
เร็วเร็วเข้าทีก็อย่ามัวรีรอก็อย่าไปมัวยืนออที่นะ กระไดกระไดกระได พอเห็นกระไดฉันก็นึกกระดาษก็พวกฉันมามากก็เธอรู้ไหม จะขึ้นพร้อมกันก็กลัวขั้นหักก็ต้องมายืนอยู่พักขออภัย ต้องขออภัยที่ต้องมาหยุดพักเอะอะเอะอะเสียงมันชอบไอ ก็ยิ่งเห็นแม่นางรูปร่างหล่อแล้วมันคันในคออย่าบอกใคร
ให้เขาไม่เห็นแม่นางรูปร่างหล่อแม่มันคันในคอนะอย่าบอกใคร เมื่อจะขึ้นก็ขึ้นอย่ามัวยืนจ้องอย่ามาเมียนอย่ามามองอยู่นะทำไมเชิญขึ้นบนเรือนอย่าได้เชือนแชร์ทั้งคนหนุ่มคนแก่อย่ามัวทำไก่เธอเป็นแขกแปลกหน้ามาต่างถิ่นปากจะเจอเอาตีนกระได
เธอเป็นแขกแปลกหน้ามาต่างถิ่นปากจะเจอหน้าเอาตีน กระไดช้าก่อนช้าก่อนอย่าเพิ่งร้อนรนเชิญขึ้นทีละคนนะจะได้ไหมเพราะกระไดของฉันมันไม่ใช่ไม้แก่นมันงอนงอนแง่จะล้มนอนหงายเดี๋ยวจะล้มนอนหงายลงไปงออีกปากจะแดกน้ำพริกกันไม่ได้
จะล้มนอนหงายก็ลงไปงอหงิกปากจะแดกน้ำพริกกันก็ไม่ได้ ผู้หญิงมาเจอก็ให้เราขึ้นบ้านขืนยืนอยู่นานเขาจะเบื่อนายเราจะต้องขึ้นบ้านของแม่สีนวลแต่ว่าบ้านอีอ้วนเราไม่ขึ้นไป
เรียกตายเรียกอีเลยเหรอ
แฟนแฟนแฟนเก่าดุ
ยกย่องเลย
โอ้
แฟนเก่ายังอยู่ไหม
ตายไปแล้ว
นาง
อ่าถึงรอเสียบอยู่
ยกย่องหน่อยยกย่องหน่อย
นางอ้วน
ก็ไปแทนที่ไปแทนที่
เออ เนี่ยเอาเอายกย่องเขาหน่อย
นางอ้วนนางอ้วน
คุยไปไม่เป็นเลย เอ้ย ขึ้นบ้านของแม่สีนวลแต่ว่าขึ้นนางอ้วนที่ไหน
เฮ้ยบ้านขึ้นบ้าน
มันจะเพี้ยนนะเด็ก
ขึ้นบ้าน
ตั้งสติ ขึ้นบ้านต้องตั้งสติก่อนนะ
เออ
ขึ้นบ้าน
สตาร์ท ต้องขึ้นบ้านของแม่สีนวลแต่ว่าบ้านนางอ้วนเราไม่ขึ้นไป
เออ
เพราะบ้านสีนวลเขาอยู่ทุ่งนามันเป็นบ้านป่าก็คือว่าบ้านไร
บ้านนอก
บ้านรกลุงรังมันยังกำลังหนูก็ขึ้นไปดูดูแทบไม่ได้ก็ขึ้นไปโยโย่ขึ้นไปโยงโยกสองมือแล้วก็ถูก็สโลงไหม ยังไงวะ
อะไรอะเนี่ยอายเขาละบอกไม่ทำไมล่ะ
แกแล้วเขาหมกเยอะไปเปล่า
แล้วจะไปบอกเขาทำไมล่ะ
บอกห้าร้อยไม่เอา
เขาบอกอายุอะไรแล้วบอกบอกหกสิบยังเล่นอยู่เหรอวะไอ้
เออ
เออน่ะแม่
เอ้ย ไปไหนแล้วไม่อยู่หนูเหรอเขามาถามเราอายุเท่าไหร่
บ้าน
แล้วบอกหกสิบยังเล่นอยู่เหรอบอก
แม่ป่าตั้งแปดสิบกว่าเออ
นั่นเลย
ไม่ถามไปไม่ถามไปเลย
เออถึงไหนแล้ววะ
อย่านอกเรื่อง
ไม่ขึ้น
เออเอา
อ่า
เออ
ใครดีตั้ง
บ้านสีนวล
รู้แล
ไปโยก้โยก
วรู้แล้ว
ขึ้นไป
มอง
แล้วจะถามทำไมล่ะ
บ้านบ้านแล้ว
ขึ้นบนบ้านแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
เออไปยืนอยู่บนบ้านแล้ว
เออมันได้รู้แล้ว เอาเอาทีนะ
เอาไปยก
ค่ะ
สโลไหมสโลไหมจำสโลไหมได้
ขึ้นบ้านแล้วเข้าห้อง
สโลไหม เราเข้าห้องเลยเหรอ
ขึ้นบ้านแล้วนี่
เพลงบ้านนี้อย่างเงี้ย
ขึ้นไปยงโย แล้วก็ยงโย
รู้แล้วรู้แล้ว
ขึ้นไปยงโยแล้วก็ยงโย
ไม่เอาเว้ย
ไปซ้ำกับเขาเหรอ
ฉันจำได้ตรงเนี้ย
ขึ้นบ้านแล้วก็ยังแย่
ยงย่อ
ไปจำต้องเสียฟอร์มหมดเลย
เด้ พ่อแล้วเขานึกไว้เยอะนะแกไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงหรอก
ยงย่อยงหยกมันคำไม่เลิก
หัวเสียฟอร์ม
โอ้ยฟอร์มซ้ำเขาตามคนเขาอ่ะ
ยังแย่มันมาจากไหนเลย
มันเสียเหลี่ยมเว้ย
โอ๊ยไม่ต้องเสียเหลี่ยมฉันจำได้แค่นั้น
ยังแย่แล้วก็โยงโยกสองมือก็ถูก็สลงไหม อึดอัดก็แหมมันช่างยุ่งวันนั้นเราไม่ได้นุ่งก็กางเกงใน ก็บ้านแม่นวลนี่ก็จนมากปูพื้นก็ได้ฟ้า ไม่ผ่านพอก้นกระแทกไหลแหวกช่องเราก็เลยลอดล่องลงไปเลย
เอชา เอชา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 น้อยแม่
ทำบ้านสีนวลนี่เขาจนยากปูพื้นได้ฟังซึ่งว่าไม้ไผ่แก้วก้นกระแทกฟากแหวกเป็นช่องแกก็เลยล ลงลงไปโอ้พ่อบุญรอดจะทำไปลอดลงเดี๋ยวถ้าแมงป่องจะต่อยตาย พ่อบุญรอดจะทำไปลอดลงเดี๋ยวเถอะแมงป่องนี่มันจะต่อยตายลาหลอกลาหลอกนะฉันหลอกเล่นทำใจเย็นๆไม่ต้องห่วงใยทำใจเย็นๆไม่ต้องยุ่งยากฉันไปยกเทียนหมากเลยดีไหมกินหมากสิคะสูบยาที่พี่หมากติดหน้าดีฉันพอหาได้ยามวนใบตองอยู่ในกล่องอยู่ในกล่องเชิญล้วงเชิญควักตามสบายเพราะว่าเชิญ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 พ่อมหาจำเริญอย่ามัวร่ำไรที่ผู้หญิงเขามาเชิญนับว่ามีโชคมายืนเกากับโคกอยู่ทำไม ที่ผู้หญิงเขามาเชิญนะว่ามีโชคมายืนเกากับโคกอยู่ทำไมว่าเชิญสิคะเชิญก็สิคะเชิญมานั่งเสในพระ เพิ่มในขอเชิญพวกพี่ขึ้นบนบ้านฉันจะเลี้ยงอาหารให้พี่ชายก็พวกเธอมาหาพวกสาวสาว
ไม่ได้กินข้าวมันเลยจะบอกให้
หรือจะหิวเอาไว้เรื่องอาหารเชิญขึ้นบนบ้านตามสบายเชิญขึ้นบนบ้านไปนั่งข้างเสา
เชิญขึ้นบนบ้านไปนั่งข้างเสาจะให้ฉันไปนั่งเอาอะไร
เชิญขึ้นบนบ้านไปนั่งข้างเสาฉันจะเลี้ยงเหล้าแกจะเอาไหมก่อนจะกินเหล้าต้องมีกับแก้มฉันมีของแถมมาให้พี่ชายนี่ฉันมีแหนมเนื้อแล้วก็แหนมหมู
ก็น่าจะรู้กินหมูไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรหรอกต่อยจ้าเออพวกปลานี่แกจะกินไหมแปะสะปลาช่อนแม่อร่อยดีทอดมันปลากระดีทั้งปลากรายชูชีปลาสลิดตัวโตโตเฮ้ยปลาหมอโพตัวใหญ่ใหญ่อ๋อปลาตะเพียนแล้วก็ปลานิลถ้าพวกแกได้กินแล้วจะติดใจ อาหารน้ำจืดน้ำมันจำเจ อาหารทะเลฉันก็มีให้ อาหารทะเลฉันมีอยู่หลายชามออกหูฉลามฉันก็ทำได้
หูฉลามมันของแสลงกินแล้วเป็นผื่นแดงขึ้นตามร่างกาย
อ๋อหูฉลามกินแล้วแสลงนี่ฉันต้องเปลี่ยนแปลงหาอาหารใหม่จะกินของดีๆต้องใจเย็นๆอุ้ยปลากระเบนฉันก็ทำได้
พวกฉันกินไม่ได้หรอกปลานะกระเบนพวกฉันกินไม่ได้หรอกปลานะกระเบนเพราะพี่ต่อนี่เขาเป็น หนองใน
อ๋อไม่เป็นไรหรอกต่อจ้ ออกมาจากมันมันโมโหแทนน้องมันนะ ไปเป็นไรลองต่อยจ้าเออหันหน้ากันมาใหม่นี่กินอะไรก็เล่าไอ้หนูมัน จะกินอะไรก็เล่าไอ้หนูเออผู้ปูนี่แกจะกินไหมอ๋อผู้ปูกินก็ลำบากแม่มันแกะยากนะจะบอกให้
พอแกอยากกินปูนะก็เข้ามาสิหรือจะกินปูกิก็จะหาให้
ปูหาแล้วปูคิไม่เคยเห็นนะไม่เคยได้ยิน
ไม่รู้จัก ว่าปูกิก็ปิปูไง
อ๋อปูญี่ปุ่นปูญี่ปุ่นปูชิปูอะไรเนี่ยปูญี่ปุ่น
เอาฉันเด็กญี่ปุ่นโอ้ยแม่ชิเตอร์นี่บ้านนอกบ้านนอกปลาเนี่ยมาเลี้ยงปลากระดีเปล่าเดี๋ยวนี้กูเลี้ยงปลาแซลมอนกันอย่างเงี้ย
โอ
ปลาซาบะโอ้โหปลาเธอบ้านนอกจัดเลย
้ เอาฉันคนบ้านนอกเออฉันเลี้ยงมาบ้านนอกอ่ะเออ แกอยาก
เฮ้ยผมผมลงไปนั่งเลยผมลงไปนั่ง
เออไปเอา พวกญี่ปุ่นอย่ามาอยู่คณะหวังเต๊ะเออ
กลับไปเลยลงเลยกลับไปเลยเดี๋ยวตังค์ไม่ให้
แกอยากกินปูก็เข้ามาสิแกอยากกินปูก็เข้ามาสิเออพวกอีนี้นี่เขาจะหาให้หรือจะกินอะไรที่มันอร่อยจะกินอะไรที่มันอร่อย
ถามว่าหอยหอยมันมีบ้างไหม หอยหอยมีกรยอหอยมีกรยอเลย